ครับก็เสร็จเรียบร้อยก็จะเงาเงาประมาณนี้นะครับ ก็ ดีกว่าเก่านะครับ ก็ของเดิมก็จะด้านๆนะครับ ก็เทียบให้ดู นะครับของเดิมก็ด้านน่าเกลียดมากเลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีทุนทรัพย์ที่จะทำก็มีวิธีทางเลือกให้นะครับ ก็จะเงาประมาณนี้ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะชวนเพื่อนๆมาทำ งาน DIY นะครับผม ก็ ทำสีฝากระโปรงรถนะครับ จากที่มันด้านๆนะครับผมก็ลงทุนไม่ถึง100 บาท ให้มันกลับมาเงานะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีงบที่จะไปทำสีนะครับ ผมมีวิธีทำง่ายๆนะครับ ลงทุนแค่ไม่ถึง100 บาทนะครับ ก็กลับมาเงาสวยเหมือนเดิม นะครับ เดี๋ยวก็ไปลงมือทำกัน ถ้า เห็นว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรมั่งนะครับผม
อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีก็คือกระดาษทรายเบอร์1000นะครับ แล้วก็กระดาษทรายเบอร์1200นะครับ อันนี้เบอร์1200แล้วก็ตามด้วย แลคเกอร์นะครับ แลคเกอร์เคลือบเงาอีก1กระป๋องนะครับผม ขั้นตอนแรกเราก็ฉีดน้ำฝากระโปรงให้เปียกเลยนะครับ ให้เปียกเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะขัดด้วยกระดาษทรายนะครับ หลังจากเปียกเรียบร้อยแล้วก็ขัดด้วยกระดาษทรายเบอร์1000นะครับลูบให้ทั่ว แต่ถ้าใครเป็นไม่เยอะก็ลูบเฉพาะจุดนะครับ เฉพาะจุดเราจะพ่นเฉพาะจุด อันนี้ของผมเป็นเยอะก็จะลูบทั้งหมดนะครับ ก็ลูบให้ทั่ว นะครับผม ลูบไปให้จนทั่วเลยนะครับ อันนี้ผมจะตัดคลิปให้สั้นลงนะครับ จริงๆผมลูบทั่ว แต่ว่าคลิปมันจะยาวนะครับ หลังจากเราขัด เรียบร้อยแล้วเราก็ล้างน้ำให้สะอาดนะครับ แล้วเราก็เอาไปตากแดดให้แห้ง หรือเช็ดให้แห้งนะครับผม แล้วก็ เตรียมกระดาษมาปิดบังนะครับ ปิดบัง แล้วก็ลงมือพ่นกันรอบแรกนะครับผม รอบแรกเราจะพ่นบางๆก่อนนะครับพ่นให้ทั่วเลยนะครับ แต่ถ้าใครเป็นเฉพาะจุดก็พ่นเฉพาะจุดนะครับ พ่นไปบางๆก่อน ถ้าเราพ่นหนาครั้งแรกเลยจะทำให้แลกเกอร์เก่าพองนะครับ ก็พ่นให้ทั่วเลย อันนี้ก็เหมือนเช่นกันครับ ผมจะพ่นให้ดูแล้วก็ตัดคลิปมานี่ครับพ่นเสร็จรอบแรก แล้วก็อันนี้เราจะทิ้งไว้ 10 นาทีนะครับ แล้วเราจะมาพ่นรอบ2กัน ครับหลังจาก 10 นาทีแล้ว เราก็ จะมาพ่น รอบที่2นะครับก็พ่นรอบที่2พ่นให้ทั่วเหมือนเดิมนะครับพ่นให้ทั่ว ถ้าใครเป็นเฉพาะจุดก็พ่นที่จุดเดิมนะครับ ก็พ่น อันนี้อาจจะหนากว่าเดิมนิดนึงนะครับเพราะแลกเกอร์เดิมแห้งเคลือบไปแล้วนะครับผม ก็พ่นให้ทั่วเลย นะครับ นี่พ่นรอบ2เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้อีก10นาทีเหมือนเดิมนะครับ เพื่อให้แลกเกอร์แห้งนะครับแล้วก็จะพ่นอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากครบ10นาทีแล้วเห็นไหมอันนี้ครบ10นาทีแล้วก็พ่นรอบที่3นะครับรอบที่3ก็จะหนานิดนึง นะครับ ก็พ่นให้ทั่วเลยอันนี้ผมใช้2กระป๋องนะครับถ้าคนเป็นเฉพาะจุดก็แค่กระป๋องเดียวนะครับนี่มันเป็นเยอะก็เลยต้อง2กระป๋องก็ลงทุนมากกว่า100นะครับปกติก็แค่100เดียวนะครับผมก็พ่นให้ทั่วเลยอันนี้ให้หนาเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวพอเราพ่นเสร็จแล้ว นะครับอันนี้หลังจากเราพ่นเสร็จแล้วเราก็จะทิ้งไว้อีก3วันนะครับให้แลกเกอร์แห้งเซ็ตตัวสนิทนะครับแล้วถึงจะมาลงมือขัดกันนะครับผม นะครับ
หลังจากเราทิ้งไว้ 2-3 วันนะครับก็จะแห้งสนิท ผมก็จะใช้กระดาษทรายเบอร์ 1200 นะครับลูบเบาๆนะครับ ลูบเบาๆจุ่มน้ำนะครับต้องจุ่มน้ำ ลูบเพื่อให้เม็ดเขาไม่เป็นเม็ดจะได้ขัดง่ายนะครับผมก็ลูบเบาๆ หลังจากเราลูบกระดาษทรายเรียบร้อยแล้วก็ล้างให้สะอาดนะครับล้างให้สะอาด พอล้างให้สะอาดแห้งแล้วเราก็จะขัดเงาด้วยไอ้ตัวนี้นะครับอันนี้ก็ราคานี่ซื้อมาใช้ที่บ้านอยู่แล้ว80 บาท นะครับ เป็นน้ำยาขัดเงานะครับ ก็ นะครับป้ายไปเลย ค่อยๆขัดไปนะครับแต่นี้ต้องใช้แรงหน่อยเพราะเราไม่มีเครื่องขัดนะครับถ้าใครมีเครื่องขัดก็จะง่าย ก็ไปทีละจุดนะครับเอาผ้า ออกแรงกดนะครับ ตรงนี้ต้องออกแรงกดหน่อย ก็จากที่เราขัดด้านๆเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มเงานะครับนี้ต้องออกแรงกดหน่อย
แล้วพอเราเริ่มออกแรงกดปุ๊บเขาก็จะเริ่มเงา ครับนี่จะเหนื่อยหน่อย แต่ด้วยราคาประหยัดนะครับเราก็ต้องเสียแรงหน่อย นะครับเขาจะเริ่มเงาแล้วเนี่ยพอเราเช็ดออกเห็นไหม เริ่มเงาแล้ว ขัดจนกว่าจะเงานะครับอันนี้ ก็หลังจากเราขัดเรียบร้อยแล้วก็จะเงาเงานะครับดิสะท้อนเห็นเงาแอร์กระเบื้องบนหลังคาเลยนะครับก็จะเงาเราก็จะเคลือบด้วยน้ำยาเคลือบเงาซึ่งเรามีใช้อยู่แล้วในบ้านนะครับ ครับแล้วก็เช็ดเคลือบ นี่ครับความเงาเขาก็จะกลับมา จากที่ด้านๆดูไม่สวยน่าเกลียดนะครับก็ไม่ต้องลงทุนเยอะไม่ถึง100 บาทนะครับเนี่ย น้ำยาเคลือบเงาก็จะเงานะครับแค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จขั้นตอน นะครับผม ครับก็เสร็จเรียบร้อยก็จะเงาเงาประมาณนี้นะครับก็ ดีกว่าเก่านะครับก็ของเดิมก็จะด้านๆนะครับก็เทียบให้ดู นะครับของเดิมก็ด้านน่าเกลียดมากเลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีทุนทรัพย์ที่จะทำก็มีวิธีทางเลือกให้นะครับก็จะเงาประมาณนี้
โอเคครับก็เสร็จเรียบร้อยก็ได้ประมาณนี้นะครับก็ดีกว่าเดิมเยอะนะครับก็ เอามาฝากกันสำหรับการที่ยังไม่มีงบประมาณในการทำนะครับก็ดีขึ้นเยอะเลยไม่น่าเกลียดนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับก็เอามาฝากกันเรื่องงาน DIY นะครับ ก็วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอาจจะมี DIY มาให้ใหม่นะครับสวัสดีครับ